สวัสดีครับ สมเด็จง่วนเชียง Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผู้จัดการตั้มนะครับสมเด็จง่วนเชียงสาขาร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถอีกหนึ่งคันนะครับผม ซึ่งคันนี้เหมาะสำหรับ ลูกค้าสายซิ่งเนาะเอาใจสายซิ่งเป็นรถเก๋งนะครับ อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับเป็น Honda Accord นะครับผม คันนี้ออปชั่นมาเต็มนะครับ มีเครื่องเสียงด้วย แล้วก็มีแม็ก 20 นะครับผม ก็ถือว่างานดีนะครับ คันนี้ราคาจัดโปรโมชั่นให้พิเศษเลยวันนี้นะฮะ ถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีรถสวยๆดีๆ ก็จะเอามาทำคลิป ให้ลูกค้าได้ ดูกันนะครับ ถ้าสนจิตสนใจ นอกจากเหนือจากรถคันนี้นะฮะก็ เอาง่ายๆฝากชื่อเบอร์โทรได้หรือทักทายกันคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ว่าอยากได้รถรุ่นไหนเนาะเพราะว่าเต็นท์ของเรามีหลากหลายให้เลือกนะครับผมอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมพาชมรีวิวคันนี้ได้เลยนะครับไป สำหรับวันนี้ก็เป็น Honda Accord นะครับผมเครื่อง 2.0 ปี 2012 นะครับ สีดำนะครับผมคันนี้ เปิดราคาก่อนเลยนะฮะราคาคันนี้นะฮะตั้งขายก็อยู่ 51 นะครับ ในวันนี้สำหรับไลฟ์สดวันนี้นะฮะผมจัดให้ นะ ก็คือเอาง่ายๆคือ จัดโปรโมชั่นพิเศษให้ เพียง 490,000นะครับผมงวดอยู่ 7,000 เฮ้ย โทษทีนะฮะ 8,700 นะครับผม 8,700 บาทนะครับ สำหรับ Accord คันนี้นะครับ นี่ ดูครับสวยงามไหมครับผม เป็นรถโทนใหญ่นะครับผม เป็นรถโทนใหญ่นะครับ เบรกก็ น่าจะ300มิลลิเมตรนะครับผมเปลี่ยนมาแล้วนะครับ นี่เบรกหน้าเบรกหลังเป็นดิสเบรกนะครับ สวยงามสเกิร์ตรอบคันนะครับผมท่อคู่ด้านหลังนะฮะท่อคู่นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะครับผม คันนี้สวยงามจริงๆครับ Honda Accord นะครับผมรถพร้อมใช้งานมีเครื่องเสียงเต็มลำด้วยนะครับผมนี่ดูภาพรวมโคตรสวยฮะบอกเลยว่าโคตรสวยฮะ ดูภาพรวมแล้วโคตรสวยเลยนะครับคันนี้ ยังรอครับ แต่งมาแล้วยังรอเลยนะฮะแต่งแล้วยังรอนะครับ นี่ สนใจก็ฝากชื่อเบอร์โทรได้นะครับ เงื่อนไขเราฟรีดาวน์ให้วันนี้ ฟรีดาวน์ให้เลยคันนี้นะ ดูครับแม็กขอบ20โอ้เบิ่ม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 เลยนะครับ เต็มซุ้มจัดทรงหล่อๆกันเลยนะครับผมเดี๋ยวพามาดูภายในนะครับ ตัวนี้มีซันรูฟนะครับจด JP นะครับผมจะมีซันรูฟด้วยนะครับ จะมีซันรูฟด้วยนะครับคันนี้ ทีมงานมีกุญแจไหม กุญแจนะฮะขอกุญแจ ดูซะหน่อยนะครับคันนี้สวยๆเลยครับเป็นเบาะหนังครับเป็นเบาะไฟฟ้านะคันนี้จะเป็นเบาะข้างไฟฟ้านะครับผม เป็นเบาะข้างไฟฟ้านะครับอึ๊บอึ๊บ นี่เลยนะครับ ก็เครื่องเสียงก็จะมี2ระบบนะครับมีจอด้วยครับมีจอแล้วก็ตัวนี้เป็น มากับรถ อันนี้ติดจอเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็มีเครื่องเสียงด้านล่างนะครับเป็นแอร์ นะครับจะพ่วงกับแบตตัวนี้เลยนะครับผม ก็ถือว่าสวยงามนะครับตัวนี้ได้ Kevlar ด้วยนะฮะเป็น Kevlar เจ้าของเดิมแต่งมาแล้วครับเจ้าของเดิมแต่งมาแล้วถ้าใครชอบคันนี้นะผมว่าจบนะใช้0 บาท0 บาทคือจบเลยนะครับ เนี่ยมีทั้งจอด้าน1จอ2จอแล้วก็เครื่องเล่นตัวนี้อีกนะครับผม โอ้ ตัวท็อป ก็พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับผมสวยงาม เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น Kevlar นะ อย่างสวยเลยนะ Kevlar นะ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสนะครับนี่ Kevlar อย่างสวยเลยนะครับ0 บาทนะครับคันนี้ Accord คันนี้นะฮะเบาะหนังนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมเครื่องเสียงด้านหลังครับ พาไปชมเครื่องเสียงด้านหลังกันนะ นี่ฮะ เบาะภายในก็จะเป็น อย่างนี้เลยนะครับสวยงามเลยนะฮะ โอ้เครื่องเสียงด้านหลังจัดเต็มเลยนะครับผม kicker นะฮะ ตู้ sub bass ของเรานะครับ นี่กล้องโฟกัสหรือยังนี่นะฮะ ตู้ลำโพงนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณ12 นิ้ว นะครับ12 นิ้วนะ มี crossover ของ Boswick ด้วยนะครับผม power ของดีนะฮะของ high-end ทั้งนั้นเลยนี่ มาถือว่าโอเคนะครับ Accord คันนี้นะถ้าใครได้ไปนะครับผมใช้เงิน0 บาทเท่านั้นเองนะครับ ยังรอนะฮะยังรอวันนี้ไม่ได้เปิดให้ฟังนะครับผม ไม่ได้เปิดเพลงนะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับผม <laughs> เนี่ยยังรอเลยนะครับ โอ้ห้องเครื่องอย่างเงานะครับห้องเครื่องคันนี้อย่างสวยงามเลย นะครับเดิมๆ ใช้เงิน0 บาทนะครับถ้าใครสนใจฝากชื่อเบอร์โทรได้เลย นะครับฝากชื่อเบอร์โทรได้เลยครับ นี้ถ้าใครสนจิตสนใจฝากชื่อเบอร์โทรได้เลยนะ ยากนะครับ รีวิวแบบ ชัดเจนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจสมเด็จง่วนเชียง และ YouTube สมเด็จง่วนเชียงสาขาร้อยเอ็ดด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมผู้จัดการตั้มก็ขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะฮะอย่าลืมนะฮะใช้เงิน0 บาทกับ Honda Accord เครื่อง 2.0 ปี 2012 คันนี้นะครับเครื่องเสียงเต็มลำแม็ก 20 จัดส่งเรียบร้อยสวยงามจัดส่งทั่วประเทศฟรีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ